สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เฮียจะมาคุยถึงเรื่องตัวของ ทาง Food Delivery นะครับ ปีในเขาเก็บข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นของเพจ brand inside นะครับ เพจนี้เฮียติดตามมาตลอดนะครับ เขามี เนื้อหา ดีๆ เยอะแยะหมดเลยนะครับ ก็ไปติดตามเขาได้นะครับ เขามีทั้งเพจ brand inside แล้วก็ช่อง YouTube ที่เป็น brand inside นะครับ ตัวนี้เขาบอกว่า ในธุรกิจใน food delivery ในประเทศไทยเนี่ยในปีที่แล้วนะครับ 2021 เนี่ยเติบโตแบบ มหาศาลนะครับ คือแบบ ก้าวกระโดดแบบสูงมากๆนะครับ ทั้งเรื่องการกดมือถือจ่ายเงิน รอรับอาหาร นะครับ การแข่งขันสูงจนน่ากลัวมาดูกันว่ารายได้กำไรขาดทุนของบริษัทนี้เป็นยังไงกันบ้าง เขาเก็บข้อมูลมาน่าจะอยู่กันประมาณแค่ คืออันเนี้ยหลายๆคนก็บอกว่าขาดทุนเพื่อกำไร แต่เฮียให้มาดู มันไม่มี บริษัทไหนมันไม่มีในธุรกิจไหนๆที่ทุกบริษัทจะได้กำไรทั้งหมด มันมีทั้งเจ๊ง และ ได้กำไร อย่างเช่นโกเจ๊กเห็นไหมเข้ามาเป็นเกตในประเทศไทย สรุปแล้วก็ต้องขายกิจการให้กับ Air Asia Food นะครับ หรือจะเป็น Uber เข้ามาในประเทศไทย อันนี้ก็เหมือนกันเป็นเฮียก็เปรียบเทียบได้ว่ามันคือ Uber Eats ในช่วงก่อนนั้นนี้ ซึ่ง Uber Eats เนี่ย ในอดีตเนี่ยไม่เคยเปิด บริการในประเทศไหนมาก่อนเลยนะ รู้สึกว่าจะเกิดเปิดได้ที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก เพราะว่าจะต่อกรกับ Grab Food นะครับ หรือ Line Man ในยุคนั้นในสมัยนั้น นะครับ ก็สู้ไม่ได้ เพราะว่า ขาดทุนอยู่อย่างต่อเนื่องจนต้องขาย ให้ Grab เข้ามา เอาทุกอย่างไปนะครับ ประมาณนั้นคือในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็คือ Grab เป็นผู้ดำเนินการทั้งหมดที่มี Uber อยู่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมื่อปีที่แล้ว แล้วในตัวเลขนี้นะครับ เราจะได้เห็นว่า มันมีข้อเปรียบเทียบอะไรบ้าง Grab นะครับ เติบโตขึ้นถึง 56% มีรายได้อยู่ที่ 11,000 ล้านบาทนะครับ ขาดทุนอยู่ที่ 325 ก็ยังขาดทุนอยู่ ไลน์แมนรายได้อยู่ที่ 4,000 กว่าล้านบาทนะครับ เติบโตที่ 200 เติบโตเยอะมากนะ 288% การเติบโตของมันเนี่ย คือการแบบขยายไปอยู่ต่างจังหวัดมากขึ้น นะครับ ขาดทุนยังแบบครึ่งๆอ่ะของรายได้ที่ได้เข้ามานะครับ ขาดทุนถึง 2,300 ล้านบาทนะครับโรบินเพิ่งเข้ามาได้สักพักหนึ่งปีกว่าๆนะครับ รายได้หลักรายได้ก็อยู่ประมาณสัก15 ล้านนะครับขาดทุนที่อยู่ที่ 1,335 ล้านนะครับ อันนี้โรบินก็คือเขาก็หลักๆก็คือไม่มี GP นะครับ แล้วเขาอาจจะต้องเอาธุรกิจตัวอื่น มาช่วย พยุงเรื่องรายได้ที่จ่ายให้กับคนขับซะส่วนใหญ่ส่วนมาก Shopee Food เพิ่งเข้ามานะครับ จริงๆ Shopee Food เนี่ยมีอยู่ต่างประเทศแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีที่ไหนมีอินโดหรือที่ไหนสักแห่งเนี่ยในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มี Shopee เข้าไปเปิดบริการ ยังเห็นมาแล้ว เพิ่งเปิดนะครับ รายได้อยู่ประมาณ 400,000 นะครับ แต่ดันมีกำไรอยู่ที่ 270,000 แสดงว่า กำไรนั้นเขาได้มาจาก GP ที่เก็บจากลูกค้า นะครับ foodpanda เนี่ยสิ foodpanda เนี่ย แต่ข้อมูลในปี 2021 เขาไม่มี เขามีแค่ 2020 รายได้ 4,300 ล้าน ขาดทุน 3,500 ล้าน ถามว่าทำไม foodpanda ยังขาดทุนเยอะขนาดนี้อยู่ foodpanda หรือเฮียรู้สึกจำได้ว่าเขามาเปิดตลาดในประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยนะ ที่รู้สึกจะเป็นเจ้าแรกๆเลย เพราะว่าแต่เฮียไม่เคยสั่งในสมัยนั้นก็คือ foodpanda เนี่ยเข้ามาในโปรโมชั่นคือส่งฟรี ส่งฟรีล้วนๆนะครับมันเฮียมองว่ามันก็เลยทำให้เกิด ตัวของ การขาดทุนที่สะสมมาเรื่อยๆนะ บอกเลยแล้ว อยากให้มองว่า ทั้ง 5 แอปพลิเคชันนี้มีความแตกต่างยังไง ไปดูที่ Grab ละกัน Grab เนี่ยขาดทุนน้อยลงเรื่อยๆ เห็นไหม สร้างการเติบโตได้มูลค่าคือรายได้คือ11,000 ขาดทุนแค่ 300 ซึ่งก่อนหน้านี้ Grab ขาดทุนเยอะมากนะ ในส่วนของ Grab เนี่ย ขาดทุนน้อยลงคือ 325 ล้าน แสดงว่า เมื่อเอา Grab ไปเปรียบเทียบกับแอปอื่นๆเนี่ย นะครับ ใน Grab เนี่ยมีประเภทการให้บริการเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ สินเชื่อเงินสดทั้งคนขับทั้งร้านค้า ประเภทรถมอเตอร์ไซค์เรื่องทั้งเรื่องของ Grab Food Grab Bike Grab Win คือมันมีเยอะมากความหลากหลายของการให้บริการละกัน ถ้าเปรียบเทียบของระบบนิเวศเนาะความหลากหลายของระบบนิเวศหรือระบบถ้าเรามองว่าระบบนิเวศกับ เราเปรียบเทียบว่า Grab มีระบบนิเวศที่ ให้การให้บริการที่เยอะมากๆมันเลยทำให้การเอารายได้มา รวมกันอันนั้นขาดทุนอันนั้นมีรายได้อันนั้นมีกำไรเยอะอันนี้ขาดทุนน้อยอันนี้ขาดทุนเยอะอันนี้กำไรเยอะมันก็มาผนวกกันว่ามันก็กลายเป็นว่าขาดทุนก็น้อยลงเรื่อยๆแสดงว่าในอนาคตเนี่ย Grab อาจจะได้กำไรแล้ว อาจจะสักไม่กี่ปีข้างหน้า ส่วน ไลน์แมน เนี่ย การให้บริการ ไลน์แมน หลักๆคือการสั่งอาหารล้วนๆ กับการส่งของ นะครับ ไลน์แมน ก็ต้องเพิ่งทำการแยกตัวจาก lalamove เมื่อปีที่แล้วในเฉพาะในกรุงเทพนะและปริมณฑลส่วนต่างจังหวัดก็คือไลน์แมนทั้งหมด ไลน์แมนกำลังปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะครับไลน์แมนเริ่มมีการส่งของทั่วประเทศส่งของเฉพาะในจังหวัดก็คือส่งของเร็วอ่ะก็คือ Messenger เปิดตัวทั่วประเทศแล้วในเมื่อวันที่7มิถุนายนนี้ นะครับ แล้วก็เฮียคิดว่าในอนาคต ไลน์แมน จะต้องทำ ไลน์แมน Express เกี่ยวกับ การส่งของข้ามจังหวัด คิดอย่างนั้นนะ เพราะว่า1 lineman มี LINE Shopping lineman เป็นของ LINE ประเทศไทยนะ lineman มีใน LINE มันมี LINE Shopping เขาอาจจะต้องเอาจุดเด่นของ LINE Shopping อ่ะมาผนวกกับ lineman ที่มีจุดเด่นของ lineman เพื่อส่งของให้ลูกค้าได้เร็วขึ้น อนาคตอาจจะมีเฮียคาดเดาไว้ นะครับ แล้วการขาดทุนเขาการเติบโตเขาสูงมาก แต่การขาดทุนเขาก็ยังเยอะอยู่ที่ 2,300 ล้าน แล้ว ไลน์แมนกำลังปรับเปลี่ยนการจ่ายงาน จากการที่แย่งกันกดงาน กลายเป็นการ ยิงงานให้ เฮียคิดว่าไลน์แมนน่าจะเอาโมเดลคล้ายๆกับ Grab เนี่ย มา แล้วเราคุณพูดว่าผู้บริหาร Grab มาไม่เฮียไม่ได้มองอันนั้นเฮียมองว่าธุรกิจพวกนี้เหมือนกันหมดนะครับ การจะทำยังไงให้ได้กำไรคือการเดินตาม ผู้ที่ประสบความสำเร็จ นะครับเขามีฐาน Database มากพอเมื่อไหร่แล้ว เขาจะทำการ ตบตบตบเพื่อให้ได้กำไรขึ้นมานะครับในส่วนของไลน์เฮียคิดว่าตอนนี้เขากำลังแล้วแหละบางจังหวัดเป็นการยิงงานแล้ว การยิงงานเสร็จการคืออย่างที่เฮียบอกว่าไลน์เนี่ยบางออเดอร์ที่ราคาสูงเนี่ย ไม่มีใครกดรับกัน ถูกปะลูกค้าอาจจะไปสั่งเจ้าอื่นไปสั่งโรบินแทนไปสั่งแก๊ปแทน หรือไปสั่งอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีให้บริการในพื้นที่ของเขาทำให้ลูกค้าไลน์แมนมันหายไป เขาเลยมองในแง่นั้นว่างั้นฉันก็บังคับให้งานคุณเลย แล้วฉันก็แบ่งส่วนแบ่งให้นิดนึงการเป็นให้โบนัสนู่นนี่นั่น นะครับ อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ เฮียพูดไป ส่วนของโรบินเนี่ย อาจจะเนิบๆไม่ได้มีอะไรหวือหวามาก เพราะว่าเขาก็พยายามทำหลายๆ ประเภทงานเข้ามา เช่นการจองโรงแรม การ อะไรอะส่งของในอนาคตนะโรงแรมนี้เปิดแล้ว ส่งของยังไม่เปิดมาร์ทกำลังจะเปิดแล้ว แล้วก็เขาไปเปิดที่เชียงใหม่ พัทยา ภูเก็ต หัวหินนะครับ ก็กระจายไปตามหัวเมืองแล้วกันเฮียคิดว่าเขาน่าจะแค่หัวเมือง เขาน่าจะไม่ไปทุกจังหวัด ไปทุกจังหวัดมีความรู้สึกว่า ยากพอสมควร ในส่วนของ Shopee Food เนี่ยมาใหม่มาแรง แล้วก็ เขา ไป เหมือนยังไงอะ ไปเปิดตัวในหลาย ๆ จังหวัดอย่างรวดเร็วเขาเพิ่งเปิดตัวได้แค่ครึ่งปีเองนะเขาไปใน หลาย ๆ จังหวัดที่เยอะมากไปโอ้โหเร็ว เปิดตัวได้เร็วมาก เพราะว่าหนึ่ง เขามีฐานลูกค้าที่เยอะมาก ๆ ในแอป Shopee ออนไลน์ปกติ นะครับเขาพยายามทำระบบนิเวศเขาให้ใหญ่พอ เขามีทั้ง Shopee Pay Shopee Express ที่เป็นส่งของเหมือนไปรษณีย์เหมือนแฟลช การสั่งของออนไลน์เขาเติมไปเป็น Shopee Food ในการสั่งอาหารต่อไปเขาจะไปเปิดตัว Shopee Messenger ก็คือส่งของรวดเร็วภายใน 1-3 ชั่วโมงในจังหวัดนั้นๆนะครับ ส่วนของ foodpanda เนี่ยน่ากลัวนะครับ เพราะว่าเขายังขาดทุนสะสมอยู่ ก็แน่นอนเขาต้องหาแหล่งนายทุนใหม่ ครับ foodpanda เสียอย่างการจ่ายงานเขาเนี่ยไม่เหมือนแอปอื่น มันเลยทำให้ เขาจะไปกด ราคา ค่าส่งกับไรเดอร์ ทำให้ไรเดอร์เนี่ยมันมีการหมุนเวียนตลอดเวลา มันทำให้แบบลูกค้าอาจจะไม่ได้มั่นใจมากเพราะว่าบางทีสั่งแล้วนานกว่าจะได้เพราะว่ามีการพ่วงมีการ bad ที่เยอะมากๆบางคนเนี่ยบ่น ในคลิปเฮียว่าเนี่ย foodpanda เนี่ยเขาเคยสั่ง เป็นชั่วโมงกว่าจะมาได้แล้วหูของมาบางทีก็อาจจะ เย็นไปแล้ว อาจจะรูปร่างไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย มันเฮียคิดว่าเขาต้องเปลี่ยนรูปแบบการจ่ายงานใหม่ รูปแบบการคิดใหม่เขาต้องยกเรื่องคำว่าฟรีออกไปบ้างนะครับมาทำคือต้องอย่างนั้นแหละ ตอนนี้กลายเป็นว่า หนักสุดคือ foodpanda แต่ตอนนี้เขาได้ผู้บริหารใหม่มานะของในประเทศไทยเดี๋ยวลองดูว่าเขาจะปรับเปลี่ยนไปรูปแบบเขาพยายามทำหมาดทำร้านยา แต่ด้วย margin หรือ ตัวกำไรมันเนี่ย เรียกว่าบางอย่างเนี่ย margin หรือกำไรเนี่ยมันน้อย บางร้านมันไม่อยากเข้าร่วมเพราะว่าเข้าร่วมไปแล้วคุณเก็บ GP เราถึง30ถึง35แล้วเราไปบวกเพิ่มอีกลูกค้าก็ แพงดิซึ่งร้านมันไม่มาละร้านมันไม่ได้อยู่ไกลจากลูกค้าที่เขาอยู่ในพื้นที่เลยเว้ยมันก็อยู่ในใกล้ๆกันทั้งนั้นอ่ะมันทำให้แบบเขาก็เห็นอยู่แล้วเอ้าทำไมมึงขายในแอปแพงล่ะหน้าร้านมึงขายเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบ พูดยากเนาะคือพอไปเอา GP เขาเยอะเนี่ยพอ margin เขาเหลือน้อยเนี่ย หรือตัวกำไรมันเหลือน้อยเนี่ยเขาก็ต้องบวกขึ้นไปอีกมันทำให้ ราคาสินค้ามันแพงเวอร์ขึ้นอีกนะ foodpanda นี่น่ากลัวแต่ว่าเขาอะเปิดไปเกือบทั่วประเทศแล้วมันเลยทำให้ cash flow หรือกระแสเงินสดของเขาเนี่ยมีการหมุนเวียนอยู่ทั่วประเทศมันเรียกว่ามันก็ยังพอได้ไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มเปลี่ยนจากการใช้ดาราในการโฆษณาก็มาเป็นพวก เป็น มัสคอตตอนนี้ก็จะเป็นหมีสีชมพูใช่ไหมล่าสุดนี้เพิ่งเห็นก็จะเป็น อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ครับเพิ่งเห็นแวบๆช่องโคตรคูลอ่ะ ชื่ออะไรเนี่ยประมาณนั้นแหละอะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ ลืม คอมเมนต์นิดนึงนะครับโอเควันนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังข่าวพวกนี้ควรเราเป็นไรเดอร์หลายๆคนเป็นไรเดอร์เป็นร้านค้า ควรรับรู้ไว้ด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าเราต้องเดินไปทางไหนต่อในอนาคตเนาะเราไม่ได้อยู่แค่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง เอมินทีวีให้เฮียตี๋ด้วยนะครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมดูถึงตอนนี้แล้วกดคอมเมนต์ให้เฮียด้วยนะครับส่งสติกเกอร์ให้ด้วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ